มาดูว่าวันนี้เนี่ยทางกทมของเรามีการคลายล็อกกิจการบางกิจการหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาก็เริ่มกันแล้วนะฮะเป็นกิจการนวดแผนไทยแล้วทีนี้วันนี้ตอนเช้าผู้สื่อข่าวก็เลยไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพนั่นเองนะฮะที่นี่เป็นแหล่งนวดแผนไทยชื่อดังระดับโลกเลยวันนี้พนักงานนวดพอทราบข่าวก็มานั่งรอลูกค้ากันเรียกว่าใจจดใจจ่อแต่ปรากฏว่าช่วงครึ่งวันเช้ายังไม่มีลูกค้ามาแม้แต่คนเดียวเลยนะฮะแต่ว่าทางพนักงานเองก็ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอครับระหว่างที่รอก็พูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบนะฮะแต่ว่าสีหน้าแต่ละคนก็เปี่ยมไปด้วยความหวังครับ เจ้าหน้าที่เขาให้ข้อมูลครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์กลุ่มลูกค้าไปแล้วผ่าน Facebook Fanpage นวดวัดโพไปแล้วบอกว่าตอนนี้เปิดให้บริการแล้ว ตอนเช้ายังไม่มีลูกค้าแต่ว่ามีคนโทรมาสอบถามรายละเอียดนะฮะการนวดของวัดโพตอนนี้จะคงเหลือไว้แต่นวดไทยนวดผ่อนคลายนวดฝ่าเท้า ส่วนการนวดตั้งแต่ช่วงคอขึ้นไปอย่างนวดศีรษะนวดน้ำมันหอมระเหยจะงดไปก่อนจนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นแต่ละวันก็จะมีพนักงานนวดเนี่ยมาให้บริการ 8-10 คนเท่านั้นนะครับและเขาก็จะสลับกันมาทำงานวันเว้นวันเพราะว่าจะต้องเว้นระยะห่างระหว่างนวด แล้วตอนที่นวดก็จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาทั้งคนนวดคนมานวดนะฮะมีการวัดอุณหภูมิสแกนไทยชนะที่สำคัญเจ้าหน้าที่จะขอซักประวัติว่าเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่าถ้ามีประวัติเขาจะขออนุญาตไม่รับนวดนะฮะอันนี้เป็นมาตรการที่ก็เพิ่มเติมเข้ามาผู้สื่อข่าวก็ไปพูดคุยกับพนักงานนวดวัดโพครับก็บอกว่าตอนได้ข่าวว่าจะกลับมาเปิดให้บริการเนี่ยโอ้โหเขาบอกดีใจมากเลยเพื่อนๆทุกคนก็ดีใจกันหมด
อืม ค่ะ
เพราะว่าช่วงที่สั่งปิดไปเนี่ย รายจ่ายเขาไม่หยุดไง
กระทบหนักอืมใช่ค่ะ
รายได้ไม่มีแต่รายจ่ายต้องจ่ายนะฮะตั้งแต่2 มกราคมร่วมๆ3 สัปดาห์เรียกว่าไม่มีรายได้เลยมาทำงานวันนี้เขาบอกว่าก็ลุ้นแหละว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่าอาจจะยังไม่มีเขาก็บอกแบบนั้นแต่ก็ยังดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
ใช่
นะฮะมาทำงานออกมาแบบนี้ก็โอเคให้กำลังใจตัวเองและที่สำคัญก็คือก็ต้องป้องกันตัวเองเอาไว้นะฮะ
ค่ะตอนนี้มันอาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากนิดนึงแต่อยากให้ทุกคนให้ความร่วมมือเนาะแล้วก็อาจจะต้องมีการคัดกรองเข้มหน่อยก็เพื่อเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาเปิดได้แม้มันจะยังไม่เต็มร้อยก็เถอะ